เสียงสัญญาณเตือนก่อนขึ้นบินดังขึ้นช้าๆ ไม่ใช่เสียงติ้งธรรมดาแต่เป็นเสียงระฆังผสมเสียงสวดเบาๆ เครื่องบินฝึกของ Ghost Airways ค่อยๆลอยขึ้นจากรันเวย์ที่ไม่ได้แตะพื้นโลกจริงๆ นนน้ำบีและกล้ายืนประจำตำแหน่งในชุดลูกเรือเต็มยศเป็นครั้งแรก หัวใจเต้นแรงถ้าผียังมีหัวใจ จำไว้นะ ครูสีพูดผ่านอินเตอร์คอม นี่คือเที่ยวบินฝึกแต่ผู้โดยสารของจริง ประตูเครื่องปิดลง ผู้โดยสารเริ่มทยอยนั่งประจำที่ มีทั้งผีมีทั้งอดีตมนุษย์และบางตนไม่อยู่ในบัญชีรายชื่อเลย เริ่มบริการ นนเข็นรถเครื่องดื่มอย่างสง่างาม รอยยิ้มแป๊ะเสียงหวาน ลูกเรือผียินดีตอนรับค่ะ รับน้ำมนต์น้ำอัดลมหรือเลือดสังเคราะห์ดีคะ ผู้โดยสารผีสาวพยักหน้าชื่นชม แอร์คนนี้น่ารักจัง นนยืดอก ปีกกระหังสั่นนิดๆด้วยความดีใจ ด้านหลังน้ำกำลังเสิร์ฟอาหาร มือสั่นเล็กน้อยเมื่อเห็นผู้โดยสารมนุษย์เหนือธรรมชาติ กลิ่นชีพจรเจนจนสมองเตือนภัย ห้ามคิด ห้ามคิด น้ำท่องในใจ ก่อนจะยิ้มและพูด ขอให้รับประทานอย่างอร็ดอร่อยนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าเธอกัดลิ้นตัวเองไว้แน่นแค่ไหน คุณส่ง ผู้โดยสารปริศนา บีเดินตรวจห้องโดยสาร อยู่ๆเธอหยุด ที่นั่งแถว สิบสาม เอ ว่างเปล่า แต่มีเงานั่งอยู่ เออ ที่นั่งนี้มีผู้โดยสารไหมคะ บีถาม เสียงกระซิบดังขึ้น ฉันขึ้นมาเอง อุณหภูมิทั้งแถวลดฮวบ บีขนลุกแต่ยังยิ้ม ขอรบกวนรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ เงานั้นหัวเราะเบาๆ เข็มขัดรัดเองโดยไม่มีใครแตะ บีรีบถอย แล้วกระซิบใส่วิทยุ นนท์พวกเรามีผู้โดยสารแอบขึ้นเครื่อง เหตุฉุกเฉินกลางอากาศ ทันใดนั้นเครื่องสั่น ไฟกระพริบ เสียงประกาศดังขึ้น ขอแจ้งให้ทราบ ขณะนี้เครื่องกำลังผ่านชั้นบรรยากาศแห่งความทรงจำ ผู้โดยสารบางท่านอาจเห็นอดีตของตนเอง ผู้โดยสารเริ่มโวยวาย บางตนร้องไห้ บางตนหัวเราะ บางตนกลายร่าง ชายคนหนึ่งลุกขึ้น ร่างบิดเบี้ยวกลายเป็นสิ่งมีเขี้ยว ฉันยังไม่ควรตาย น้ำถอยหลัง ความกลัวกับความหิวปะทะกันในอก กล้าก้าวออกมาขวาง เสียงนิ่ง กรุณานั่งลงครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน สิ่งนั้นคำราม แกเป็นแค่ผี กล้ากำหมัด ผมเป็นลูกเรือ เขากดสัญญาณฉุกเฉิน นนรีบเข้ามา บียืนขนาบน้ำกลืนน้ำลาย ทั้งสี่ทำงานพร้อมกันอย่างไม่ได้นัดหมาย นนพูดปลอบ บีใช้พลังพรายลดอุณหภูมิ น้ำแจกขนมพลังงานผีแทนเลือด กล้ายืนคุมสถานการณ์ไม่ให้ใครเข้าใกล้ ไม่นาน ผู้โดยสารปริศนาทรุดลง กลายเป็นเพียงเงา แล้วหายไป หลังพายุสงบ ไฟกลับมาสว่าง เครื่องบินนิ่ง เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วลำ ทั้งผีทั้งสิ่งเหนือธรรมชาติ ครูศรีพูดผ่านอินเตอร์คอม น้ำเสียงภูมิใจ พวกเธอสอบผ่านเที่ยวบินฝึก น้ำทรุดนั่ง บีถอนหายใจ นนยิ้มทั้งน้ำตา กล้าพิงผนังอย่างโล่งอก แต่แล้ว เสียงเตือนดังขึ้นอีกครั้ง ขอแจ้งให้ทราบ เที่ยวบินถัดไปของพวกคุณ คือเที่ยวบินพาณิชย์จริง พร้อมผู้โดยสารมนุษย์เต็มลำ ทั้งสี่มองหน้ากัน เงียบงัน และพวกเขารู้ดีว่า เที่ยวบินถัดไป จะไม่ใช่แค่การฝึกอีกต่อไป โปรดติดตามตอนจบ ชี้มือไปทางขวาตอนที่ห้า ลูกเรือผียินดีตอนรับโลกใหม่